ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง กับแปดพารวย พ่อแหล่พารวยและ ชัย.พารวยกันพี่น้องที่ครับผม มื้อนี้มา ยินดีแสดงความยินดีกับพ่ออ้วน แล้วก็ มาตามกัน นะครับกับพ่ออ้วนเข้า65ตรงๆพี่น้องที่ครับผม มื้อนี้มาอย่างรวดเร็ว แบบพ่ออ้วนท่านตั้งตัวไปเนาะพี่น้อง มาแบบ จู่โจมกันนะพี่น้องที่ครับผมเพราะว่า หลังจากหวยออกสดๆร้อนๆกันพี่น้องที่ครับผม พี่น้อง FC นี่ครับบ้านพ่ออ้วน นะครับนักคำนวณ เลขวิ่งบ่เคยหลุด งวดนี้เข้าเต็มๆพี่น้อง เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
วายบ่จะได้ความยินดีนำแล้วก็ เก่าคักเก่าแน่เนาะ
ผมมาหัวปีบ่ได้
โอ้พี่
ครับ หัวแต่มาหาพ่อเทื่อแรกมันก็หมานนะ
โอ้ย
เอาครับพี่น้อง
ก็เลย
FC ครับผมนี่เบื้องหลักฐาน
ครับ พี่น้องเพิ่นโชคหมาน
ของพ่ออ้วนนะครับให้วิ่งบน ล่าง 5 กับ
ไป
3 เข้าที่หาตัวเน้นพร้อมพี่น้อง
ล่างเนาะมันมาล่างแล้วล่ะ
6 5นะครับเข้าตัว
ไปขีดหก
อนุญาตเด้อพี่น้อง
ไปขีด 63 ให้บ่เขาเนาะ 63 เนาะโอ้ยไปเด่น63
เข้าตรงๆเลยพี่น้อง FC ครับผม
บ่เป็นหยังพ่อก็ใกล้คักแน่
ครับผม พี่น้อง FC อาจจะพาเบิ่งกัน
มันก็พ่อเล่นอยู่ดอกแต่ว่าผู้เพชรก็บ่ซื้อดอก
ครับผมบ่เฮ็ดผู้เฮ็ดบ่ซื้อจังซี่ได้แฮงเข้าดีพอ
โอ้ย บ่
6 คู่
หกคู่
เลขหกคู่หนึ่งไหมครับ
เอานี่พี่น้องที่ครับผม
งวดก้อนให้เบ้าหยังวะ
บ่าวเฒ่า
เข้าเต
บ่สองคู่
็มๆนะครับผม
ติ เข้าบ่พ่อ
งวดนั้น งวด71กับ72เลย
โอ
สอง้คู่ตัวนี้
เข้าเต็มๆเลยติ
เล่ามาอ้างอยู่นี่เอ้าหมู่เจ้าบ่ซื้อ
ครับผม
อันนี้ก็
นี่เขาทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่กันพี่น้อง
เอามาให้พี่ให้น้องเรา
FC
ก็เลยตามมีสำนักเขาบ่กี่สำนักพ่อเลขหลายๆเป็นปึกเนี่ย
ของพ่ออ้วนกันนะครับผม
แม่น
เขาบ่เกินห้าสำนัก
มันอันสามมาหลายสำนักบ่มาเลยเนาะ
แม่นพ่อเห็นบ่
เอาพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หวัดดี
ครับพ่อสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผมโอ
หวัดดี
ผมสวัสดีครับ
ห้วัดดี
แสดงความยินดีน้องพ่อนะครับผม
เออ
เฮ็ดครับ
โอ้สุดนี่คึกคักแท้พ่อ
ยูทูบ
คันบัตรสิซื้อแท้ๆลืมซื้อเลขเจ้าของเขียนไว้ลืมซื้อไปซื้อเลขตัวอื่น
เบอร์ ยูทูบเบอร์อยู่ว่า ยูทูบเบอร์สวัสดี
บ่โอ้พ่อเอาอยู่พ่อซื้ออยู่บ่
FC
เลข
เฮ้ยยาย
บ่ได้ซื้อเลขเจ้าของนะเพิ่นไปซื้อเลขหลานฝันพุ่น
บ่ซื้อ
โอ
ซื้อร้านฝันมันบ่ได้ดอก61กับ
้
บ่ได้
อัน 61กับอัน
ผมจำ คำหนึ่งของพ่อได้ว่าคันเข้าแล้วมันสิเข้าอยู่เบิดปี
อาสูตร
ผมก็เลยคิดฮอด
ก็วางซั่นล่ะ
ครับผม
อะนะแล้วเลขพ่อนี่
ก็วางซั่นล่ะ
ก็ได้คิดฮอดป่ะว่าซั่นดอกแวะก่อนว่าซั่นดอก
ครับเลยคิดฮอด แวะก่อนเราเนาะ
เอาก้อนหมูเอาไปปล่อยก้อนหมูแล้วก็ได้
<laughs> เพราะว่าแวะแบบ โดยที่บ่ตั้งตัว
ครับ
เดี๋ยวมางวดหน้าค่อยมีแนวติดไม้ติดมือมาฝากคุณพ่อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
งวดนี้มาแบบว่า เอาแบบจังซี่ล่ะพ่อมันค่อยบ่ได้ว่า เอาของผู้อื่นมาลง
เบาเฒ่ามาแต่โดนทีเดียวแต่พุ่นละก็เดียวรถ
ลงครับลงก่อนหมู่ได้เปรียบบ่มีคนตำหนิเราพร้อม
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ครับ
นี่ ต้องเขียนอันโอ้ยบ่เขียนนำเนาะเขียนนี่ต้นล่ะ
ครับเขียนครับ
พ่ออ้วนวาน
ครับเขียนไว้
ครับผมเขียนพ่ออ้วน
บ่เขียน
เขียนพ่ออ้วนไว้อยู่
เขียนรถ
<laughs> แต่ในคลิปก็ยังพ่ออ้วนนะ
มันในนามพ่ออ้วนแล้วล่ะ
ครับ
ครับผม
จังหมาน
งวดต่อไปวันที่16นี้เนาะ
วันที่16อ่ะ16
เอาเขียนรถ
ครับ
อ่ะ16 พฤษภาคมเนาะพ่อเนาะ
10
เนาะ
โอ้ดีดีพ่อดีด้วยเลขวิ่งกับเขา
เนาะ เฮ็ดเรียบร้อยเด้นี่
ครับผม
เขียน
นี่ละ
โอ
เอาเลย
ครับ
้
หกคู่ให้เรียบร้อยแล้วหกคู่คือก็ละ
แบบ ครับผม
นี่มาล่างมาบนกันน้ำกันละเอาล่างมาบนรถ บอก
เดี๋ยววางครับวางไว้น้ำพอเลยเห็นเดียวเห็นครับ
บอก FC แบบนั้นรถ
อ่ะ
ครับพี่น้องเบิ่งก่อน
เนาะ
เบ้าแหลมเลย
เบิ่งก่อนไผไผก่อนพี่น้องที่ครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ก้อนได้ก้อนไป
ครับ
เหรียญก้อนเลย
ดูก่อนรวยก่อนคือว่าตัวนี้
บ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง
เลยก้อน
จักก็เป็นอิหยัง
เอามากไว้แล้วเพราะว่า
กล้องไลฟ์สดโดนโพดได้บุ
บ่ที่แค้นสั้นให้จังหน่อยนะมัน
กับผมโอ้ แข้งอีกหน่อย
ครับ
เห็นบ่บัด
เห็นครับก็ว่างอยู่พื้นก็เห็นครับครับครับว่างพื้นก็ชัด
เจ้ว่างขึ้นเนาะ ว่างขึ้นก็ได้
ครับผม
ว่างพื้นก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้บัดนี้ละบัดพ่อ
ฝันตะเลขฝันสื่อตะเลขฝันน้ำผู้นั้นผู้นี้
ครับผม
ตั้งบ้าน
<laughs>
700-800ผู้ถือ
ว่าก็สั่นถือ
โอ้ยก็คื
ก็ถือแต่เจ็ดดึงตัวเนาะ
พ่ออ้วน
อพวกผมมันล่ะ
คือกันห้างเตี้ยก็บ่ซื้อเนาะ
เรียกคำนวณเจ้าของได้อยู่คักๆแต่บ่เอา
บ่เอา
บนล่าง
ไปโดดใส่เรียก
งวดนี้วิ่งเก้า
ร้านผู้นั้นฝันผู้นี้
ครับผม
กับสามนะพ่อเนาะ
วิ่งเก้ากับสาม
เก้ากับ
ก็สิเด่นเก้าอะไร
สามเด่นเก้านะพ่อเนาะ
เด่นเก้ารถ เพราะว่ามันอาจสิมาอีกนะ มันออก19แล้วก็ต้อง
ครับผม บนล่างคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
มันเลย เอาบนล่างโลดจะไปว่าบนอย่างเดียว
ครับ มาแน่นอนก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่ไรว่าลูกเขียนว่าบนล่างเนี่ยโอ้ย
เห็นบอลมา หามันมาลักหน่วยเนาะ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
ล่างก็ได้
สุดยอดอีหลีว่ะ
โอ้งวดนี้เลขงามนะพี่น้องพี่ครับผมเลข
ครับ
งามบ่
วิ่งครับผมเลขวิ่งก็งาม
เก้า ศูนย์
งวดนี้มีสิทธิ์ลุ้นอีกต่อไป
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
คนที่
90 91 97
อยาก จะมีโชคเขามาเบิ่งในคลิปกันนะพี่น้องเด้อเบิ่งในคลิปของพ่ออ้วนกันนะครับ
อันนี้ก็ 30 31
พ่ออ้วนปล่อยแบบ
ออกแล้วปล่อยเลย
อดใจบ่ไหว
ศูนย์สามหนึ่ง
ปล่อยต้องวัดหลังจากหวยออกปุ๊บ ได้บ่ถึงชั่วโมงปล่อยปั๊บพี่น้องที่ครับผม
ปล่อยปั๊บ ปล่อยปั๊บเลย
เอาให้วิ่งนะครับวิ่ง
วิ่ง9กับ3ล่างบนว่าสันวิ่งทั้งสองล่างทั้งบนผู้ใดต้องวิ่ง
วิ่ง
อ้าวพี่น้องเบิ่งมันตัวใหญ่นี่ชัดๆ
ตัวใดที่ <laughs> ตัวใหญ่เนาะ
9 กับ 3นะครับพี่น้อง อ่ะเอาตัวใหญ่ๆปานนั้นควบคู่กันไปว่างั้นนะพ่อ
โอ้ยดีใจดีใจ
โอ้
เฮ้ยดีใจนะพอดีใจนะเฮ็ดเรียกเขา
ฝากพี่น้อง FC เด้อครับสำหรับ
เขาเนาะ
ครับผม
ตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนครับผมครับเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับผมครับ
ประกบคู่กับเขาเว้ย บอกกันช่วงนี้อันนี้บ่เฮ็ดคือกันได้อประกบคู่
ครับผม
ก็บอกว่าให้เขาเจ้ากลับน้ำแน่
เบ้าแหลม
ก็ไปกลับแล้วเนาะพ่อเนาะ
มางวดแรกครับพี่น้อง
หามันกลับ
มางวดแรกเลขพ่ออ้วนกับเขานะพี่น้องเนาะเขาที่65ครับพี่น้อง เบ้าแหลมต้องขอประทานอภัยเด้อพี่น้องบ่รู้ว่ากล้องเป็นหยังมันบ่ชัดเลยครับ ครับผมแต่ว่าก็มองเห็นอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนครับผม ครับ
ของ
พ่อฝันนี่พี่น้องกล้องก็ได้จักว่าเป็นอิหยังนี่ มันละบ่สมราคา
<laughs>
งวดหน้าพี่น้องคันเลขพ่ออ้วนเข้าอีกกะ พี่น้อง FC ติดตามเอาคักๆเด้อพี่น้องบาดนี้อย่าลืมครับผม
ติดตามอีก เอาติดตามให้ปังๆปังๆรวยๆ
ค่าน้ำหมึกค่าปากกาครับผมครับค่าวิชาอาคมเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมครับผม
ปัง ปังๆรวยๆเลยถึกงานปังๆอีก
ครับ
มันปังรอบนี้เลยไม่
ว่านก็ว่าปังๆเลยล่ะปัง
ครับ ครับ
<laughs> มันปังเลย
งวดแรกครับแม่เวลาถ่าย
เอางวดนี้
โชคให้มัน
งวดแรกคนบ่ปานใดสิบ่เชื่อนะแม่ครับ
แม่นอยู่
งวด
พอลุกขึ้น
แต่ว่า
นี้คุณพ่อให้เด่นเก้าแต่
มาถ่าย ครับ
เน้นเก้า
ยังบ่เน้นเนาะพ่อเนาะ
ว่าท่านเน้นเน้นเก้ากับสาม
เดี๋ยวมาอีกรอบพ่อจะเน้นหรือจะตัดลงให้น้อยกว่านี้
ครับ
คู่กับพีชเลขวิ่งกับพีช
นะครับพี่น้อง FC ครับผม
ครับ
นี่คือพ่ออ้วน
แต่ว่าต้นสารบ่ได้ซื้อแต่ว่ามันซื้อ
สุดยอดเลย
ก็คือจังเบ้าแหลมเบ้าเลยพี่น้อง FC ครับผม
ไม่ได้เขียนให้เจ้า
อ่ะค่าหมึกค่าปากกากันต่อไป
ซื้อเลขฝันลูกหลาน
ที่เพิ่นผู้ขายให้บ้านนั้น
ฝากผ่าน FC มาแอดมินก็ได้
ขายให้ไอ้ไต้หวันนั่น เพิ่นพันนั้นวิ่งแต่บนห่านเพิ่นบ่
ครับ ครับ
ครับผม
วิ่งล่าง
จริงๆ
เพิ่นวิ่งล่างล่างได้
ห้องไว้ๆล่ะเพิ่นบ่ได้ซื้อ
ครับ จริงๆที่เว้าเนาะบ่แม่นว่าซั้นว่าซี้ดอกแต่ว่าด้วยความที่บ่าวแหลมนี่ไปถ่ายคลิปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเยอะเดะพ่อผมก็
อืม
แม่นอยู่
เลยมีความคิดว่าคนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปนี่คนที่เพิ่นให้เลขเรานี่ให้หวยนี่ให้เบอร์นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นอยู่
งานหนักเดะพ่อ หนักเลยแหละ
หนัก
คนอื่นสิคิดจั่งใดก็บ่รู้แต่ว่าโดยส่วนตัวเราเฮ็ดงานนี่ เอาผู้นี้มาเสร็จเพิ่นกำลังสิโอยหัวลง ผู้นี้มาอีกแล้ว ได้ลุกขึ้นมาให้เลขอีกผมก็เลยว่าโอ้ยเห็นอกเห็นใจครับ
งวดนั้นก็นอน งวดนั้นก็นอนแล้วมาปลุกเขา
ครับเห็นอก
กำลังสิหลับ
ครับผม
เห็นใจครับพี่น้อง
แล้ว
<laughs> กำลังสิ
FC ก็
ว่าเป็นหยังว่า
ลาพอดีติ
พิจารณาเอาครับผม
เป็นหยัง ว่าเป็นหยัง
อ้าวนี่ครับคือพ่ออ้วน
ตาม แต่มันเข้า
ครับ
กับมันหลุดนั่นจะว่ากัน
เลขเข้านะครับผม
<laughs>
65กันเต็มๆพี่น้อง FC
อย่าโทษกันตัวนั้นว่ามัน
ครับบ่ว่าพี่น้อง
ครับผม
FC บ่ว่าครับน่ารักกันทุกคน
ประกบคู่มันเข้ามาสองงวดแล้ว
ครับ
บัดนี้
เนาะล่างเนาะ
ครับ
ครับ
มันมาล่างไม่เลขบัตรบ่มาบน
บอก
มัน
พ่อใหญ่แอนแต่งก่อน
มาล่างแต่ว่า
วันแม่ให้ไหม
ครับ
นี่ยังก็
บอกว่าฝากมาให้ไผเหรอ
ฝากมาให้แม่หวนแล้ว
แม่งวนเนาะ
นี่ยัง
ครับ
ให้มันแต่งก่อนวันแม่ให้
ก่อนวันแม่ครับครับเดี๋ยวสิฝากเฒ่าพ่อให้
โอ้ก่อนวันแม่
โอ้จัง
ครับผม
ก่อนล่ำวันแม่
ครับก่อนลำวันแม่เนาะครับเอาเป็นกลอนลักษณะใด
อวยพรให้ ลูกให้หลาน
โอ้วันแม่อวยพรให้ลูก
ครับ
อวยพรให้ลูกให้หลาน
ครับผมอืม
ให้ลูกกับหลานโอ้
จักบ่ยาวก็ได้เอาจังสั้นก็ได้
ครับ
เอาหน้ากระดาษเดียวเดี๋ยวนะเพิ่นเฮ็ดจัง
โอ้ยเอาเครื่องกระดาษนี่ล่ะมันยาวหลายจับบ่ได้
ลูกก็จัง <laughs> เพิ่นว่าเอาเท่าใดบาทก็จังเอาไปเพิ่นตัวเนาะ
อ๋อครับบ่เป็นหยังเฒ่าพ่อบ่ค่อยนั่นน่ะ
ของเก่ากับของใหม่บ่
เอา ของเก่ากับของใหม่
ครับ ของเก่าของใหม่
2 กับ
แม่งวน
ให้เบิ่ง
16
พ่ออ้วนนี่ล่ะ
เปรียบเทียบใส่กันพี่น้อง
เอา
นี่ครับของเก่า
เออ
นะครับ
ให้แม่งวนพ่ออ้วนนี่ล่ะ
ใครวิ่ง 5กับ3เด่นที่5ก็เข้าตรงๆที่ตัวเด่นตัวเน้นพร้อม
เขาทา อืม แม่นอยู่
นะครับแต่ว่าตัวเน้น6
ออก
3แต่ว่าเขามาเข้าตัวร่อง
มาเข้าตัวร่อง
6 5 ตรงๆ
5
ล่างพี่น้องพี่ครับผม
ไอ้น้อง
ครับไอ้น้อง
เรียกไอ้น้องไหม
เลขอ้ายน้องไหม
เรียกไอ้น้อง
เอาสำหรับงวดนี้
ครับ
นี่ครับงวดนี้พี่น้อง FC นะครับ
งวดนี้
ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
แคปไป
แคปหน้าจอไว้
ผู้ใดเบิ่งก่อน ผู้ใดเบิ่งก่อนซื้อก่อนรวย
ครับ
ครับ
ก่อน
ครับเบิ่งก่อน
ปัง
ครับหาเลือกซื้อ
ซื้อก่อนรวยก่อน
รวยก่อน
เลือกหา ตั้งหลักไว้เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องครับคันแม่นผู้ใดซื้อไว้นี่โอ
ครับ
อืม้
ย
คักโพด
ปังๆเลยครับ
ครับผม
บ่าวแหลมมาเมื่อวานนี่
งวดนี้เด่นเก้านะครับแต่ว่าตัวเน้นยังบ่เน้นให้
อืม
เดี๋ยวแอดจะมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
นะครับหรืออาจจะเป็นหลายๆรอบก็ได้ถ้าผ่านมาเล็ดน้ำคุณพอเรื่อยๆ
อืม
นะครับผมจะตัดลงหรือ เน้นให้ตัวใดกันเอาสำหรับมื้อนี้
เออจะเน้นให้ ก็เป็นไปได้
พ่ออ้วนให้ต่องวดได้พี่น้อง FC ครับผม
เอื้อจะขี ดให้คือวงกลมให้ก็ได้
ให้ต่องวด ครับผม เอานี่ครับผมนี่คือพ่ออ้วนนะครับ
ถึงว่าปังปังก็ดี ถึงว่าบ่ปังก็แล้วไปเนาะ
ปังปัง
ฟังอยู่แล้วหรอกคุณพ่อว่า
ปัง ปัง
ขั้นได้เข้านี่สิเข้าตลอด
เขาตลอดปี
เออเขาว่าปีนะ
ตลอดปีคือมันเป็นเลขกัน
เข้าตลอดปี
ประจำวันออก
ประจำวันออก
คือเป็นเลขประจำวัน้ออก
โอ ครับพี่น้อง FC
สุดยอดอีหลี
สุดยอดสุดยอด
บ่เคยพ้อดอกเพิ่งมีแหละครับ
มีอันนี้ครับหัวก็
เพิ่งมี เคสเดียว
เดินปีนี้ละ
ครับที่เราไปหา
โอ้ครับผม
ทุกปีก็มีแต่
ถ่ายมา
10งวดนี้
เข้าแน่รุดแน่ตี
ครับ
10งวดนี้ตัว
กูปี
เข้ามานี่10งวด
บ่แล้วปีนี้เขาหมดปีแล้วปีนี้
10 งวด
ครับ
ตั้งแต่
ต้องเขาหมดปี
วัดมันแทบ 10งวด
อืม
งวดนี้ที่มันเข้าเมื่อกี้เป็นงวดที่10แล้วบ่นี่
เลขต้องเขาหมดปี
งวดที่10
ครับ
งวดที่
10แล้วเออที่10 แล้ว
10 เอาพี่น้องที่ครับผมปีนึงเข้าตลอด
ว่ามัน10 งวดนี่
ครับ
เขาตลอด
ล่ะ
ครับ
เลขสองตัวนี่
ครับเลข2ตัวเนาะพ่อเนาะ
ให้วิ่งให้ติด
เลขวิ่งก็เข้าตลอด
เก้างวด 10งวด
ให้วิ่งให้ติด
ครับ
ครับผม
ให้ติดล่างติดบน
ครับ
ครับ
ได้ บานนี้ตะกี้ว่าแต่บนมันก็เข้าบนบนบนมา
ลูกพ่ออ้วน
โอ
6 7งวด้เนาะ
ครับ
ครับ
งวด8งวด9มัน
บัดนี้มัน
งวด7งวด
ยังลอยลงมาล่างอยู่
มันมาล่างบาด
บัดนี้ก็เลยเอาบนล่างเนาะพ่อเนาะนะครับผม
เอาบนล่างรถดีแน่นอนทั้งสมาชิกจะสิบ่นั่น
ครับ
ครับผมแมน
ครับ
เออถ้ามา
ส่วนมาก FC เพิ่นก็จะบนล่างไว้อยู่แล้วเนาะ
บนล่างกันไว้ครับ
FC ผู้นึงกันว่าจังซี่โอ้ยคันเจ้าว่าล่างก็ถือเป็นแสนพุ่นว่า
ครับผม โอ
บัดนี้
้
เจ้าเพิ่นว่าเน้นบนโพดโอ้ยหมู่เจ้าก็ฟังคักบ่
บ่เป็นหยังครับ บ่าวแหลมกันไว้ให้แล้ว
ครับผมเนาะ
บนล่างให้
เอาลงรถว่าซั่น
อ่ะ
ครับ
FC เพิ่นฉลาด
ครับ
เอาโชคดีบ่เนาะพี่น้องโชคดีบ่
เอาผู้ ฉลาด
ครับ
ถ้าโชคดีแล้วก็
ผู้ฉลาดทหาร
<coughs> อย่าลืมพออ้วนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณพ่อครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ครับ
ครับ
หวัด
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ดี
พ่อหลายๆครับพี่น้อง
ผม
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ครับ ครับ
ครับผม